สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสวนพ่อครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับห้วยเหมืองการเกษตรนะครับผมก็
ที่ที่
เป็นการพาทีมมาใส่ปุ๋ยให้ลูกค้านะครับผม มาโชว์การใส่ปุ๋ยแล้วก็บอกวิธีการใส่นะครับเป็นปุ๋ยของอะไรครับพี่ครับพี่ปิชาครับผม
เสือเกษตรครับเสือเกษตรครับอินทรีย์เคมีแปดสี่หกครับผม
ครับผมก็พาทีมมาช่วยกันใส่นะครับให้ลูกค้าได้ดูนะครับความแตกต่างระหว่างปุ๋ยทั่วไปนะครับผมกับปุ๋ยเสือเกษตรนะครับผมอินทรีย์เคมีนะครับผม ก็
ไปเลยครับ
สภาพการนะครับของแปลงลูกค้าก็ขาดปุ๋ยนะครับผม วันนี้ก็พาปุ๋ยเสือเกษตรมาใส่ลูกค้าดูนะครับ
นี่ครับผม อ่ะกล้วยกล้วยเว้นก็ได้เดี๋ยวมันกินหมดเออ
ก็นำทีมโดยพี่ปีชานะครับผมห้วยเหมืองการเกษตรครับผม
จัดไปครับ รับรองความเหม็นนะครับ
<laughs> เม็ดปุ๋ยนะครับผมเป็นสีดำนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับผม
มีอะมิโนด้วยนะครับมีอะมิโนมีกากปลาด้วย
ก็ผมครับ
อินทรีย์วัตถุล้วนๆอินทรีย์วัตถุล้วนๆ
จากทีมงานเกษตรสวนพ่อนะครับผมพากันมาเข้ามาชมนะครับผมสำหรับคนที่สนใจสั่งปุ๋ยครับทักไลน์แอดมาหาผมได้เลยนะครับผมตามไลน์ที่ผมให้ไว้ที่หน้าช่องนะครับ YouTube นะครับผมเกษตรสวนพ่อนะครับ ส่วนการจัดส่งนะครับผมพี่พิชาครับจัดส่งไกลๆจัดส่งไหม
ส่งหมดเลยครับส่ง
พื้นที่จังหวัด
ข้ามจังหวัดส่งเป็นรถพ่วงเลย
ครับผมพื้นที่ภาคใต้จัดส่งหมดนะครับผม ก็ใครสนใจนะครับผมปุ๋ยเสือนะครับผมการเกษตรนะครับ ก็ติดต่อมาทางช่องเกษตรสวนพ่อได้นะครับผม พวกเรามีทีมงานคุณภาพครับผมใครใส่ไม่เป็นใส่ไม่ได้บอกมาครับพี่ปีชาพร้อมพาทีมไปใส่ไหมครับ
พร้อมครับพร้อม
โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับผมกับ ทีมงานเกษตรสวนพ่อนะครับและห้วยเหมืองการเกษตรนะครับผมมีน้องๆมาช่วยกันใส่ปุ๋ยนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมกว่าจะเสร็จแปลงนี้ก็น่าจะประมาณสองชั่วโมงนะครับผม ก็ขอฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
กระจายออกมาด้านด้านนอกลากมาเลย